สวัสดีจ้า มื้อนี้กะผู้บ่าวอันเหลือน้อยกะ <laughs> ผู้บ่าวเหลือน้อยเนาะจ้ะเนาะ เอารถเก่ามาโชว์จ้ะ รถเก่ารถสมัยบ่ รถเก่าเลยแหละ โอ้ย ยังงามเลยพี่น้อง นี่จ้ะ รถเก่า เพิ่นเอามาโชว์เนาะจ้ะเนาะ อุ้ย เก่ามากๆ เลย ราคาเท่าใดบุนี่ จักโคนบุนี่ ท่าทางจะแพง นี่จ้ะ รถเก่า เก่ามากๆ รถน่ะ สวยนะ อันนี้น่ารู้สึกว่าจะเก่ากึกเลยแหละ <laughs> สวยมากเลยนะจ๊ะพี่น้อง เก่ามากแล้วก็สวยนะคะ เป็นรุ่นเก่า ไม่รู้จะปี พ.ศ. ไหนไม่รู้นะ แต่ว่ารุ่นเก่าเลยอะ สวย <coughs> นี่จ้ะ โอ้โห อย่างงามเลยพี่น้อง สวยมากเลย L นี่ เขาเขียนว่า L นี่น่าจะเป็นสอนให้คนขับรถด้วยนี่ รถเก่านะ รถเก่ารถสวยด้วย นี่รถเก่ารถสวยมากๆ เลย แต่ว่าสีดำน่ะสวย อุ้ย สู้สีนี้ไม่ได้ สีนี้สวยกว่า นี่จ้ะ มันจะมีงานโชว์รถอยู่เด้ งานโชว์รถ รถแบบรุ่นเก่าๆ เลยอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ ยังสวยเลย อ่ะ 8468 เอาพี่น้อง ซื้อหวยเอาเด้อบาดนี้ สวยมากๆ เลย โอ้ย เห็นไหม สวยมากเลย รถเก่า รถเก่าเขาจะเอามาโชว์เนาะ น่าจะสวย สวยมากๆ นะคะ แล้วก็จะเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นเหลือน้อย ขับรถเก่าอีกต่างหาก มันเป็นอย่างที่แบบว่าสุดๆ แล้วมันเป็นแบบที่มันน่ารักอะ สิ ผู้บ่าวเหลือน้อย <laughs> สวยมากๆ นะจ๊ะ นี่รถเก่า โอ้ย ข่อยเข้าไปเฮ็ดงานสายแล้ว บ่เป็นหยังพี่น้อง แป๊บเดียว ข่อยเป็นมือโปรอยู่แล้วเฮ็ดงาน โปรลกปก <laughs> โอเคนะจ๊ะเนาะ ไป รถเก่า รถเก่า สวยมากเลย ซื้อเอาเด้อ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ อาจจะบ่สวยเท่าใดก็ขอโทษขออภัยในความผิดพลาดเนาะจ้ะเนาะ สวยมากๆ กี่นาทีละ 2 นาที 58 โอเคเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย